I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะลูกค้าแปลงนี้นะ ครับ ถมเสร็จไว้ปลูกบ้านได้เลยนะมีต้นไม้มี
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
อะไรให้หมดเลย บรรยากาศรอบๆนี่เป็นชุมชนนะฮะ มีคนอาศัยอยู่นะครับ ในราคาที่ เก้าแสน บาทนะลูกค้านะ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจากใกล้ๆเทศบาลตำบลห้วยสักนะครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ ตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เพื่อไปดูที่ดินติดถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะฮะ ประมาณสองร้อยห้าตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ เก้าแสน บาทนะครับผม เป็น ที่ดินถมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม เหมาะสำหรับสำหรับสำหรับสร้างบ้านนะฮะ ก็การเดินทางก็บนถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายอำเภอเทิงนะครับ แปลงนี้ห่างจากเทศบาลตำบลห้วยสัก หรือตลาดสดห้วยสักประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับผม เดี๋ยวที่ที่เราจะอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเราจะถึงที่ดินเลยฮะ อยู่บ้านทรายงามฮะตำบล ดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลดอยลานนะครับผม เดี๋ยวชะลอหน้าหน่อย ที่จะอยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันซัสโก้หรือตลาดอะไรนะ ตลาดตลาดนัดทุกวันศุกร์
ตลาดนัด จำบอน
จำบอน อยู่ซ้ายมือนี่นะ
อยู่ซ้ายกะ
อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ่าห้าร้อยเมตร ทางซ้ายนะครับ นี่นี่แถวแถวนี้แหละ มันจะเป็นทางเข้าเข้าไปนะ
มาจากหลังนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ มีทางเข้าเข้าไป เอ่อ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะเนี่ย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อะไรวะอ๋อ นี่ไงนี่ไงทางเข้าไป อันนี้ฮะ อันนี้นี่นี่เข้าเข้านี่
เข้าไปเลยกันนะว่าเราจะห้องนี้
เอารถจอดนี่กันนะ จอดได้อยู่กันเลย
ได้ครับ
อ่ะ มาถึงแล้วฮะ ไม่อยู่ในเขตบ้านจำบอนนี่หว่า แต่เขตบ้านสันทรายอยู่สันทรายงาม
ใส่งามละถ้าไปตอนนี้มาเพื่อจะใส่งาม
ทรายงาม นี่ฮะ ป้ายนี้ไม่ใช่นะลูกค้า เนี่ยทางเข้าไปเนี่ยสี่เมตรเนี่ยฮะ ติดถนน เอ่อ ใกล้ๆเทศบาลตำบลดอยลานนะฮะ นี่ครับ เนี่ยตั้งแต่เสานี้เลยนะฮะ ถึงเสานี้นะฮะ สี่เมตรนะฮะลูกค้า
สี่เมตร
อืม ทางเข้าไปจะ นี่กี่เมตรหาเข้ามาเนี่ย
สิอันนี้ประมาณ
อันนี้ไม่ใช่ทางสาธารณะเป็นโฉนดนะ ที่ในโฉนดนะ เนื้อที่สองร้อยห้าตารางวานะฮะ
โอ้มันนี่ประมาณสามสิบแปดเมตร
ประมาณสามสิบแปดเมตรนะ ไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะ น้ำประปานะ ทางเข้าสี่เมตรนะฮะลูกค้า เปิดเร็ว ตัดหญ้ามงอ่ะ
ครับ ได้อยู่
อ๋อ ตอนนี้ อ่ะ เนี่ย พื้นที่ ก็เป็นที่ดินถมแล้วนะฮะลูกค้า อยู่ที่ เก้าแสน บาทนะลูกค้า แปลงนี้นะ ล้อมรอบรั้วขอบชิดเลยนะครับ ติดถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะฮะ ก็มีต้นลำไยนะฮะ ต้น อ่า มะนาว รอบรวมหมดเลยเนาะ
ครับ
โอเคอยู่นะเนาะ สองร้อยห้าตารางวานะลูกค้า
มีน้ำบ่ออีกแล้ว
น้ำบ่อมีน้ำวะ มีน้ำบ่อให้สำหรับ ขุดน้ำให้หนึ่งบ่อเนาะ
มีครับ
หนักเลยก่อน
เลิกกันนะ
อ๋อ มีน้ำอยู่นะลูกค้า นี่ฮะ สำหรับใช้ในการ
น้ำใจน้ำใส
เกษตรนะ ล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะลูกค้า แปลงนี้นะครับ ถมเสร็จแล้วปลูกบ้านได้เลยนะ มีต้นไม้มีอะไรให้หมดเลย มีระบบก๊อกน้ำด้วยนะ
นี่ โฉนดมีมุมเสานะฮะ
มี
มีมุมเสา
อืม มีระบบน้ำประปาเรียบร้อยนะ
วางระบบน้ำไว้แล้ว
วางระบบน้ำไม่เสร็จร้อยหมดเลย เนี่ยครับ น้ำแรงเลยนะฮะ สามารถทำสวนทำบ้านได้เลยนะลูกค้า ห่างจากถนนตรงไหนก็ สามสิบเมตรก็
ครับประมาณสาม
สามสี่สิบเมตรเนาะ
สามสิบสี่สิบเมตร
อืม ตอนนี้เราอยู่ในแปลงนะฮะ ด้านหลังก็เป็นที่ว่างเปล่าเป็นที่เนินนะลูกค้าไม่มีอะไรนะ ห่างจากตลาดสดห้วยสักสิบสองกิโลเมตรนะฮะตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะฮะ
จะได้เหลี่ยมได้นี่มันจะสวยเนาะ
อืม
สี่เหลี่ยมสวย รั้วสี่ด้าน ต้นไม้ร่มรื่น
มีล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่นะลูกค้าไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะฮะที่อยู่อาศัยได้หมดเลย ล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องจะทำรั้วกับหรือกำแพงใหม่นะฮะ ในราคาที่ เก้าแสน บาทนะลูกค้านะไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจากใกล้ๆเทศบาลตำบลห้วยสักนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นติดกับที่ว่างเปล่าเหมือนกันนะฮะลูกค้า ผมถ่ายดูเนาะ อ่ะนี่ครับเป็นที่ว่างเปล่านะฮะลูกค้า เป็นที่เนินนะฮะ เป็นแปลงใหญ่นะฮะของรู้สึกเป็นของนายทุนนะครับ ตอนนี้ลำไยก็ออกลูกออกผลเลยนะฮะ ต้นไม้ล้อมรอบเลยนะครับอยู่ใจกลางชุมชนนะฮะไม่ไกลจากถนนใหญ่ ดินนี่ถมแน่นเลยนะฮะถมหมดแล้วฮะ ราคาก็โอเคนะลูกค้านะ เก้าแสน บาทนะฮะ ราคานี้พร้อมโอนให้นะลูกค้า มีน้ำบ่อให้หนึ่งบ่อสำหรับทำการเกษตรนะครับ น้ำประปาก็ต่อในพื้นที่เรียบร้อยนะฮะ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ข้อดีแปลงนี้คือกำแพงล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับ ไม่ต้องทำใหม่นะฮะ สองฮะดินก็ถมแล้วนะฮะ นานมากกว่าหนึ่งปีนะครับ สร้างบ้านได้เลย มีต้นไม้ใหญ่ให้นะฮะสำหรับความร่มรื่นนะครับ มีประตู ประตูรั้วเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ไป
ปิดรั้วเรียบร้อย
นี่ฮะไม่ต้อง
ปิดรีโมทใช้ได้เลย
ไม่ต้องเอ่อเสียเวลาในการทำประตูใหม่เนาะ ทางเข้านี่เป็นโฉนดนะลูกค้าไม่ใช่ทางสาธารณะนะฮะโฉนดในแปลงนะครับ มิเตอร์น้ำไฟฟ้ามีหมด เนี่ยสี่เมตรนะลูกค้า ยาวถึงประมาณสี่สิบ ประมาณสี่สิบเมตรนะฮะ บรรยากาศรอบๆนี่ก็เป็นชุมชนนะฮะ ผู้คนอาศัยอยู่นะครับ ที่สวยนะฮะทางเข้าส่วนตัวนะครับเป็นของเจ้าของที่ดินเลยนะฮะ ใกล้กับเทศบาลตำบลดอยลานนะครับ ทางนี้ก็จะไปในเมืองเชียงรายทางนี้ก็ไปอำเภอเทิงนะครับ ติดกับเทศบาลดอยลานนะฮะ รอยติดต่อบ้านจำบอนกับบ้านสายงามนะครับ ตลาดสดทุกวันศุกร์อยู่ตรงนี้ครับมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นนะ ก็ชื่นชอบแปลงที่ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า นะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ฝากด้วยนะฮะแปลงนี้ฮะใครชื่นชอบนะฮะ แปลงส่วนตัวนะครับมีกำแพงล้อมรอบขอบชิดเลยนะครับ